ครับ วันนี้เราจะมาแชร์เกี่ยวกับการเขียน หน้าต่าง หน้าต่างบานเปิดก็ได้ แล้วแต่ จะเขียนบนผนังที่มีขนาดที่ต่างกัน แต่ว่าอยากให้เขาชิดด้านในของผนังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผนังขนาด สิบ เซน สิบห้า เซน แล้วก็ ยี่สิบสาม เซน แล้วก็ไปเปิด Family นะครับ Family ประตูหน้าต่าง อ่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านในเราจะเขียนผนัง เอ่อ โทษที ห้องน้ำ เอ้า <laughs> โทษ หน้าต่างที่ชิดอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ ตัว ตัววงกบเองอ่ะหนา สิบ เซน คราวนี้เรามาดูว่าผนังที่เป็น เอ่อ Family ต้นทางเนี่ย มันคือผนังตัวนี้นะ เราเข้ามาดู Edit จะเห็นว่าตัวของเขาเองเนี่ยเขามีความกว้างไว้ที่ สองร้อย นะฮะ แต่ว่า วงกบอยากได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นจะติดปัญหาตรงที่ ผนังตัวเนี้ยมันหนา สิบ หนา ยี่สิบ แล้ว สิบ เซนก็คือตรงกลางพอดี มันก็อย่างนั้นมันก็ทำงานยากครับ ให้เราปรับพื้น ปรับผนังตัวนี้ให้มีความหนาเพิ่มขึ้น ผมลองปรับไปสัก สามร้อย เลย พอนึกออกนะครับว่า สามร้อย ปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแค่เป็น มันก็จะกลายเป็น เอ่อ สิบห้า เซนถูกไหม ตรงนี้ เห็นไหม สิบห้า เซนไหมครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคมีอยู่แค่นี้คือการที่เราไปใส่ reference ที่ตรงด้านใน ด้าน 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 interior นะ ด้าน ด้านใน ใส่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ ล็อก อ่า ล็อกตัว dimension ไว้ โดยการล็อกที่ด้านใน ผมก็ไปเลือกตัว reference อ่า เลือก อ่า ด้านใน มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ไปคลิกที่เส้นที่เราเลือกแล้วก็บอกว่าให้เป็น หนึ่งร้อย อ่ะ แค่นี้เองนะครับ อ่ะ ดูตัวอย่างนะ พอจากตรงนี้ปุ๊บผมก็ โอเค ไปที่ อ่า ไปสร้างวงกบ ก็ไปที่ exterior อ่ะ ไปที่ create extrusion เลือกสี่เหลี่ยมนะครับ rectangular แล้วก็ ทะแยงมุม ทำการล็อกให้วงกบติดกับ อ่า ติดกับผนัง แล้วก็เขียนสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เราใช้ค่า offset นะครับ ลบห้าสิบ enter แล้วก็คลิกที่เดิม อ่ะ แค่นี้ แล้วก็ finish ไป กลับไปดูที่แปลนเพื่อที่จะไปขยับ ใช่ไหมฮะ ขยับตัวนี้นะ ผมขยับให้ ให้ตัววงกบเนี่ย ผมยืดให้ดูนะ นี่คือตัววงกบ เอาไปชนผนังด้านใน ปล่อยมือนะครับ คลิกเมาส์ลากเข้าไปชน แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยมือ แล้วก็มาล็อก ด้านนี้เหมือนกันครับ คลิกเมาส์ซ้าย ค้างไว้ แล้วก็ดึงเข้ามา พอมาเจอเส้น reference ที่มีขนาด หนึ่งร้อย ตัวนี้แล้วอ่ะ ก็ปล่อยมือนะครับ ปล่อยนิ้ว เมาส์ซ้ายอะครับ แล้วก็ล็อก แค่นี้ครับ ก็จะได้ วงกบที่ถูกล็อกไว้ที่ สิบ เซนเสมอ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ สมมติว่าตรงนี้เราจะใส่ตัว บานเปิดนะ ผมก็เพิ่มเส้น reference เข้าไป สมมุติว่าประตูหน้าต่างบานเปิดเนี่ย ผมมีความหนาอยู่ที่ สาม เซน ผมก็ใส่ dimension ไป ตอนยึดนี่แหละพยายามยึดกับเส้นที่เขาสร้างเส้น reference มาให้เราก็คือตัวนี้นะครับ ที่เขาสร้างมาให้แล้วก็ คลิกเลือกนะครับ ตรงนี้ขนาด สาม เซนผมก็คลิกไปที่เส้นที่เป็นบาน แล้วก็เป็น สามสิบ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาก็ ห้าสิบ มันก็จะล็อกตรงนี้ไว้ แล้วก็ สามสิบ แล้วก็ใส่ ใส่ตัว dimension ต้องเราต้องเลือกบานเปิดไปที่ตัวที่เราเลือก สิบ เซนตัวนี้นะ ตัวนี้ นึกออกนะครับ ล็อกไว้ที่ตัว สิบ เซนนี้เป็นหลัก หลังจากนั้นผมก็ทำพารามิเตอร์ให้กับตัวนี้นะ อ่าผมคลิก คลิกไปที่ตรงเส้น dimension แล้วก็เลือกตรง create นะครับ สมมติว่าผมให้เป็น D D อาจจะเป็น door หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นผมก็ผูกพารามิเตอร์เขาให้ D เนี่ยเท่ากับความกว้างถูกไหมครับ นะครับ Ctrl C เอามาวางตรงนี้ แล้วก็ลบด้วย ห้าสิบ อันนี้ อันนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย นึกออกนะครับ ร้อยนี่มาจากวงกบซ้ายขวาข้างละห้า แล้วก็ apply แค่นี้ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าบาน มันกว้าง หนึ่ง เมตร ตรงนี้ต้องเป็น เก้าสิบ เสมอ ถ้าตรงนี้เป็น เก้าสิบ ตรงนี้ก็ต้องเป็น แปด นะครับ ถูกไหมฮะ แปดสิบ ก็คือ แปดร้อย นั่นแหละ หลังจากนั้นก็เขียน annotate เลือก symbolic line แล้วก็คลิกรูปสี่เหลี่ยม คลิกเส้นทะแยงมุม เส้น symbolic line เนี่ยมันจะให้เห็นที่ ที่แปลนแต่จะไม่เห็นที่รูป สาม ดี นะครับ อ่ะก็เสร็จแล้ว ถูกไหมฮะ ตรงนี้นะ ถึงตรงนี้ อ่ะหลังจากนั้นก็ใส่เส้นโค้งปกติ ก็เป็น symbolic line เหมือนเดิม อ่ะเลือกเส้นโค้งนะครับ ตัวนี้นะ ไปที่จุด บานพับครับ วิ่งไปชน แล้วก็โค้ง มันต้องมาชนตรงนี้พอดี อ่ะเรียบร้อย เท่ากับตอนนี้ผมก็เสร็จละ มันมีชื่อว่า Family หนึ่ง อยู่นะ ผมยังไม่ได้ไม่ได้เซฟ เราก็เซฟตามปกติของเราแล้วกัน หลังจากนั้นผมก็ ส่งตัวนี้เข้าไปที่โปรเจกต์นะครับ ก็โหลด into project ผมก็ไปวาง เราไปวางที่ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็พอดีที่สิบ อันนี้ก็ไม่ติดอะไร อันนี้ไปวาง เห็นไหมครับ มันก็จะกระโดด จะเห็นว่ามีความมีพื้นที่แกปตรงเนี้ย อยู่ที่ ประมาณ ห้า เซนเนาะ อันนี้ผมก็วางที่ตัว ยี่สิบ ตัวผนัง ยี่สิบสาม นะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะ ไปอยู่ที่ ด้านใน เห็นไหมฮะ ผนังด้านนอกด้านในก็ดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ผนังแล้วมันมี มันมีเครื่องหมายแบบนี้เนี่ย มันก็จะกลับด้านให้ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้เนี่ย เราก็กลับได้ก็คือคลิกตัวนี้ มันก็จะกลับด้านนอกด้านในให้แบบนี้ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเราอยากให้มันแบบบิดซ้ายบิดขวาด้วย ก็ให้กลับไปที่ตัว Family ใหม่ ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ไปที่ Create เลือกตัวนี้ครับ Control ตัวนี้มาวาง อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เนาะ ลบทิ้งกัน จริงๆมันใช่นะตัวนี้ ยังสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ ปกติมันก็ อ่า เป็นตัว ตัวสลับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็ ลอง ลองโหลดเข้าไปที่โปรเจกต์ ถ้าคลิกปุ๊บ มันก็จะมีตัวนี้มาด้วย ก็สลับซ้ายขวาได้ แล้วก็ขยับด้าน เข้าด้านในด้านนอกอะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค